Three, two, one, go！草原最美的花，火红的萨日朗，一梦到天涯，遍地是花香。流浪的人儿啊，心上有了他，千里万里也会回头。
สวัสดีครับ大家好今天我们来学习汉语 Nagao开心学汉语今天我要教你们的是上和下怎么用สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรากลับมาเรียนภาษาจีนกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะนำคำศัพท์ภาษาจีนสองคำนะครับผมมานำเสนอนะครับผมว่าใช้กันยังไงนะครับนั่นก็คือคำว่าช่างกับคำว่าเสี่ยนั่นเองครับผมสองคำนี้นะครับผมจะเป็นได้ในทั้งรูปแบบของคำกริยาแล้วก็คำนามนะครับผมตอนนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับผมคำว่าช่างกับเสี่ยเมื่อใช้ในคำเมื่อเป็นรูปแบบของคำกริยานะครับว่าใช้กันยังไงและมีความหมายไปว่าอะไรนะครับมาดูกันเลยครับผม นี่นะครับคำว่าช่างนะครับผม ช่างเสี่ย เมื่อเป็นคำกริยานะครับผมตอนเป็นคำกริยานะครับผมคำว่าช่างนะครับแปลว่าขึ้นครับผม ส่วนคำว่าเสี่ยนะครับผมก็แปลว่าลงนะครับสองคำนี้นะครับเป็นอะไรที่จำไม่ยากเลยนะครับผมเพราะว่าทั้งคู่มีสามเส้นด้วยกันทั้งสิ้นนะครับตัวอักษรจะเป็นสามเส้นนะครับช่างนะครับผม เสี่ยครับเป็นสามเส้นสามขีดตัวอักษรนั่นเองครับก็คือโดยง่ายก็คือถ้าตามเทคนิคนะครับก็คือเหมือนคว่ำหัวนะครับให้เป็นเทคนิคการจำของเรานะครับคว่ำช่างก็คือชี้ขึ้นบน เสี่ยก็เป็นการคว่ำลงล่างทิ่มลงล่างนั่นเองครับผมคือนี่คือเทคนิคการจำตัวอักษรภาษาจีนของผมนั่นเองครับผมก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเทคนิคประมาณนี้ก็สามารถนำไปจดจำกันได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับมาดูในส่วนของตัวอย่างรูปแบบประโยคนะครับผม ก็คือ เนี่ยครับ wǒ shàng chē wǒ shàng chē นะครับคำว่า wǒ shàng chē นะครับผมแปลว่าฉันขึ้นรถ wǒ shàng chē แปลว่าฉันขึ้นรถนะครับผมคำต่อไปครับผม wǒ xià chē wǒ xià chē ฉันลงรถนั่นเองครับผมก็แปลว่าฉันลงรถ wǒ xià chē wǒ shàng chē ฉันขึ้นรถ wǒ xià chē ฉันลงรถนั่นเองครับผมมาดูกันต่อนะครับผมเมื่อคำว่าช่างกับคำว่าเสี่ยเจอกันอีกแล้วช่างกับเสี่ยเหมือนกันครับแต่ในตอนนี้มันจะไม่ใช่ อยู่ในรูปแบบของคำกริยานะครับพอมาถึงตอนนี้มันจะเป็นในรูปแบบของคำนามมันจะเป็นเปลี่ยนบริบทมันเป็นคำนามแล้วนะครับตอนนี้ ตอนที่คำว่าช่างนะครับเป็นคำนามก็จะแปลว่า ข้างบนนะครับผมส่วนคำว่าเสี่ยนะครับผมก็จะเป็นข้างล่างนั่นเองครับ เวลาเอาไปใช้นะครับ คุณนะครับผม เราข้างล่างนะครับ ตืด เวลาเอาไปใช้นะครับ มันจะมีมันจำเป็นที่จะต้องมีคำนามนะครับ มาช่วยขยายอีกทีนะครับ ว่าเป็นข้างบนข้างล่างของอะไรจุดๆไปนะครับผม มาดูตัวอย่างนะครับผมตัวอย่างเช่น ตืด
จัวจื่อช่าง จัวจื่อช่างนะครับผมคำว่าจัวจื่อช่าง จัวจื่อแปลว่าอะไรครับผมคำว่าจัวจื่อแปลว่าโต๊ะนั่นเองครับ นี่ครับโต๊ะ คำว่าจัวจื่อแปลว่าโต๊ะ ช่างแปลว่าด้านบนนะครับผม ช่างด้านบน จัวจื่อช่าง ซึ่งในที่นี้นะครับคำว่าจัวจื่อมาขยายคำว่าช่างนั่นเองครับ ก็แปลว่าข้างบนโต๊ะ
มาดูกันที่คำว่าเสี่ยต่อครับ คำว่าเสี่ย ตอนนี้ยกตัวอย่างตัวอย่างสั้นๆนะครับผม โหลเสี่ย โหลเสี่ยแปลว่าชั้นล่างคำว่าโหล โหลแปลว่าชั้นคำว่าโหลตัวนี้ครับมาขยายคำว่าเสี่ยโหลเสี่ยโหลมาขยายเสี่ย ก็กลายเป็นชั้นล่างนั่นเองครับผม เนี่ยครับผมการใช้ช่างกับเสี่ยไม่ยากเลยครับผมช่างกับเสี่ยนะครับ สำหรับวันต่อไปนะครับผมจะมานำเสนอคำศัพท์หรือว่าเทคนิคดีๆ แบบไหนนะครับต้องรอติดตามชมกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่อง YouTube ของผมหรือว่าวิดีโอของผมกันด้วยนะครับผมเพื่อให้ผู้ที่ยังไม่เห็นนะครับสามารถ กดเข้ามาดูกันได้นะครับเพื่อแบ่งปันความรู้ด้านภาษาจีนกันนะครับสำหรับวันต่อไปผมจะมานำเสนอคำศัพท์ภาษาจีนหรือว่าเทคนิคดีๆแบบไหนนะครับก็รบกวนฝากเพื่อนๆรอติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆฝากกันดูดูแลติดดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีไวรัสโคโรนาระบาดนะครับผมเป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับใจเจียน
天长。天下有多大，随他去观光。大路有多远，幸福有多长。听惯了牧马人悠扬的琴声，爱上这水草丰美的牧场。花开一抹红，尽情的怒放。河流有多远，幸福有多长。习惯了游牧人自由的生活。